พูดด้วยความมีสติสัมปชัญญะ พูดแล้วก็ยังเป็นสมาธิ พูดแล้วก็ยังมั่นคงพูดแล้วก็กำหนดคำพูดเราได้ที่กำหนดคำพูดเราไม่ได้บางทีเทศไปซะ บางทีพูดจนเหลือเกิน จนเหลือไอ้ความที่เราเห็นนั่นน่ะ โดยมากมันชอบเป็นอย่างนั้น ลองลองดูที่พระเณรในวัดแล้วนี่ ให้เข้าไปในป่านี่ เห็นงูตัวหนึ่งขนาดขวดนี่นะ ออกมา จะมีใจตื่นเต้นเนี่ยไปเห็นคนคนเดียวเนี่ย จะวิ่งออกมาแหมงูตัวนั้นมันใหญ่เหลือเกิน ขนาดไหนขนาดขวดนี่ไม่เอาหรอก ขวดเดียวมันเล็กไป ไอ้ต้นไม้ขนาดนี้ยังเล็กไปเท่าใดโน่นโทโรขนาดนี้นะ มันวิ่งอย่างนี้ทำไม ตัณหาคือความอยาก มันจะส่งเสริมมาให้งูตัวนี้มันใหญ่ขึ้น ด้วยความตื่นเต้น เกินไปมันเกินไป นี่มันพูดผิดอย่างนี้ คนเรา นี่นี่คำพูดของสมณะ คำพูดของสมณะจะต้องมีเรื่องที่ไม่แน่อยู่ขวางอยู่เสมอ อืม นี่ ไอ้พวกนี้ท่านจะไปจะบินจะไปบิณฑบาตมันก่อไหม ยังไม่แน่ยังไม่รู้จักนี่ ท่านจะไปวารินไหมพรุ่งนี้ ยังไม่รู้ ยังไม่แน่นี่ นี่เป็นคำพูดที่ดีที่สุด เราพูดสักครึ่งหนึ่ง เป็นคำพูดของนักปราชญ์ดีที่สุด คนจะไปวารินไหมพรุ่งนี้ไป รับรองไปเด็ดขาดเลยอย่างนี้เป็นต้น เป็นคำพูดของคนโง่ นี่ รู้ไหมว่าสภาพที่มันเป็นอนาคตนะรู้ไหมว่าไอ้พรุ่งนี้เราจะไปวารินเนี่ยความตั้งใจเดียวเนี่ยมันไม่มีอะไรเราก็ไปได้ของเรา อย่างนี้ แต่พรุ่งนี้บางทีตกต้นไม้สักขามันหักซะ หรือมันปวดท้องซะไปไม่ไหวยังไงทำไงนี่ อย่างนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงสอนมาเรื่องไม่แน่นี่เป็นธรรมที่แน่ แน่มันไปกันซะอย่างนั้นนะ ท่านพูดว่าไม่แน่นี่แหละคือมันแน่ แน่ เอาลองลองลองดูสิ ไม่แน่นี่คือท่านรับรองแล้ว ว่ามันเป็นอย่างนั้น สบายใจพูดทุกที พูดทุกคำถูกทุกคำ ลองสิ เมื่อไรแต่พรุ่งนี้ท่านจะกลับบ้านไหมไม่แน่ ถูก ไปก็ถูกไม่ไปก็ถูก นี่ ไม่ไปเลยพรุ่งนี้ไม่ไป นี่ น้อยถูกน้อยหรือไปพรุ่งนี้แน่นอนนี่ถูกน้อย มันมีผิดมีถูก ถ้าเรียกว่าอันนี้มันไม่แน่ละโยมนี่ถูกทั้งนั้น จะไปมันก็ถูกจะอยู่มันก็ถูก จะไม่ไปมันก็ถูกทั้งนั้นในเรื่องมันถูกมันถูกอย่างนั้น นี่เรียกว่าปฏิบัติไม่ผิด อินทรีย์สังวรสังรวมอินทรีย์หกตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้นรสโผฏฐัพพะรู้ธรรมรมโดยใจ โภชเนมตัญญูตารู้จักประมาณในการบริโภคอาหารแก่พอควร ชาคริยาโดยโยกประกอบด้วยความเพียรไม่เห็นแก่นอนมากนัก เป็นอปันนกะปฏิปทาข้อปฏิบัติไม่ผิด อินทรีย์สังวรสังรวม ตาก็สังรวมหูก็สังรวมสะดู จมูกก็สังรวมสังรวมหมดทุกอย่าง คือการเรามีเรามีสติอยู่นั่นเอง ใช่ โภชเนมตัญญูตารู้จักประมาณในการบริโภคอันนี้ก็ถูก ชาคริยานุโยคประกอบด้วยความเพียรไม่เห็นไม่เห็นแก่นอนมากนัก อ่านดูสิ อัปปนกปฏิปทาคือข้อปฏิบัติไม่ผิด อันนี้ไม่ใช่ธรรมะคนธรรมดาแล้วนี่ พูดมันถูกละ เรื่องที่คนแต่งขึ้นมาเราก็รู้จักอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้มันเป็นเรื่องหลุดออกมาจากพระอริยะบุคคลซึ่งไม่มีกิเลสแผดเผาแล้วอ่ะ อัปปนกปฏิปทาคือข้อปฏิบัติไม่ผิด นะ อินทรีย์สังวรสังรวมอินทรีย์หกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาที่เห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้นรสโผฏฐัพพะรูปธรรมรมโดยใจ อ้าว สังรวมอยู่ตรงนั้นไม่ให้ยินดี ไม่ให้ยินดียินร้าย หมายถึงว่า มันก็ต้องยินดีมันก็ต้องยินร้าย แต่ท่านบอกไม่ให้ยินดียินร้าย มันยินดีมันยินร้ายเอาอารมณ์ทั้งสองนี่มาประกบกันเข้ามาพิจารณา จนมันถอนอุปทานออกว่าอันนี้อย่าเพิ่งกลับไปจับต้องมันเลย ถ้าเรายินดียินร้ายอยู่ยังไม่ถูก เราออกมาพิจารณาจนเห็นอารมณ์มันนี้เห็นรูปเห็นเสียงกลิ่นรสอันนี้ว่าจนว่าไม่ยินดียินร้าย นี่ไอ้คนธรรมดาเราเบื้องแรกมันก็ต้องยินดียินร้าย ยินดีนั่นมันก็เป็นกิเลสยินร้ายก็เป็นกิเลสยินดียินร้ายเป็นอุปทานดังนั้น